แต่เด้อของแท้ต้องปากจูลูนะจ๊ะ ปากจูลูแบบนี้นะจ๊ะ จะเป็นของแท้เนาะเบิ้งไปอิตาลีก็ไม่ได้ไปหาเห็ดหรอกจ้ะ พาพ่อใหญ่ไปซ่อมเรือ ซื้อขาย <laughs> พ่อใหญ่อยู่หลังผัก อือหือพายุเขาแบบแห้งเลย แล้วเขาบอกทุกคนเขาลืมบอกเฮือนอายอายก็เห็นว่าเอ้า เที่ยงคืนอะพากันขับรถออกไป ไป บอกได้คำเดียว ไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บ ค่ะยำแอปเปิ้ลยำตำแอปเปิ้ลใส่กุ้งสดจ้ะ
Because you need to move, to move. Attention, all the way.
บ่มีหอมแดงก็ใส่หอมขาวนี่แหละจ้ะ ไม่มี ลูกโตๆต้นโตๆกุ้ง ควัดครก ควัดโคก ควัดกะละมัง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาได้จากมากินเอ่อตำกุ้งสด ไม่ใช่ตำสิลาบแอปเปิลใส่กุ้งสดนะจ๊ะเนาะแต่ว่าก่อนที่จะกินไอก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากพี่น้องได้จ้ะเด้อผู้ใดเป็นฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซอยพี่น้องได้จ้ะหนึ่งเซตรับรองเห็นผลเป็นครีมกลางคืนที่ยอดนิยมของคนสมัยนี้บ่มีใครรู้จักแบรนด์นี้หรือถ้ายังไม่รู้จักก็ทำความรู้จักรับรองบ่ผิดหวังพี่น้องจ๋าถ้าไอเป็นพรีเซนเตอร์ มันต้องเด็ดจ้ะขายครีมแล้วแล้วก็อยากขายผลิตภัณฑ์ของเจ้าของเด้อจ้ะเด้อผู้ใดอยากกินขนมจีนน้ำนัวอันมีน้ำกะปิน้ำปลาแดกแล้วก็ เอ่อขนมจีนแห้งเนาะจ้ะเนาะฝากไว้ในเด้อพี่น้องจ๋ารับรองบ่ผิดหวังอีกแล้วเออเตะเข้าโกเจ้าของตลอดจะขายหยังก็ได้พี่น้องจ๋าฝากไว้นะอ้อมอกอ้อมใจเนี่ยเด้อจ้ะเด้อบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังจะทักเว้านำแม่ค้าแม่ค้าใจดีใจดีน้องสาวอายนี่ละจ้ะเนาะ ขนมจีนน้ำนัว by KPP ผลิตภัณฑ์ของอายเองจ้ะอันนี้เป็นของน้องสาวของน้องอมอิ่มนะจ๊ะเนาะ บ่ผิดหวังอีหลีจ้ะตากแดดตากลมก็งามคือเก่านะจ๊ะเนาะ อย่าเว้าหลาย อย่าให้ห่างอย่าเว้าหลายอย่าให้ห่าง กินจ้ะ อืม หยดมา อย่ามากินน้ำไอ แซ่บแฮง อือ อร่อย กำลังดี บ่เค็มหลาย อือหือ แข้วติดผัก ผักติดแข้ว ตั้งแต่อยู่สวีเดนนะบ่ได้กินกุ้งสดเลยหากุ้งสดบ่พอจะกินแต่กุ้งแช่เย็น อืมอลิซาเบธลีดีกึกกึกกึกพายุเข้าจ้ะ พายุตรงเข้าตรงที่อายุนี่ประมาณสิบมื้อ ไปใส่กับบ่ได้ เขารับอยู่ใกล้ๆนี่ก็ไปบ่ได้จ้ะลมมันแห้งเมื่อคืนนี่เขาประกาศให้คนที่พักอยู่ในแคมปิ้ง ให้ไปพักอยู่เอ่อใกล้ๆถ้าบ้านเราก็เป็นอำเภอนะเพราะว่าพายุเข้าแบบแห้งเลยแล้วเขาบอกทุกคนเขาลืมบอกเฮือนอายอายก็เห็นว่าเอ้า เที่ยงคืนอะพากันขับรถออกไปไปใส่หันนะแล้วเขาคือบ่บอกพายุเข้าแบบแห้งเลยแล้วเขาบอกทุกคนเขาลืมบอกเฮือนอายอายก็เห็นว่าเอ้า เที่ยงคืนอะพากันขับรถออกไปไปใส่หันนะแล้วเขาคือบ่บอกอายกับลุง อืม หวาน และเพิ่งมาบอกมื้อนี้เจ้าของแคมป์บอกว่าเออถ้ามื้อนี้นะแห้งอีกเดี๋ยวสิโทรบอกเด้อให้ไปนอนอยู่พุ่นตอนเช้าจังมาเพราะว่าอายคิดอยู่ในใจเมื่อคืนนี้หมดแคมป์นี่มีแต่อายกับพ่อใหญ่ที่นอนอยู่ในเฮือนนอกนั้นไปหมดแบบลมแห้งอีหลีเลยอายคิดฮอดตอนสมัยอายเป็นเด็กน้อย พ่อแม่ลมแห้งๆเนาะเป็นเฮือนเฮือนยกสูงอะนะพามาลี่อยู่ในเอ่อห้องน้ำจ้ะอืมแบบหันเลยแบบแห้งแห้งอีหลีอะอายจนตกใจ จนฮอดตีสี่จังเช้า บอกได้คำเดียว ไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บ กลับมาแซ่บอีกแล้ว อืม เสียงลม ไปใส่กับบ่ได้ กกไม้ก็ล้มทับ ขวางถนนอยู่จ้ะเจ้าของแคมป์ มายืมเอ่อเครื่องตัดไม้กับพยายามพยายามบอกบ่มี กันฮอดสวีเดนเด้อ ตอนอยู่สวีเดนเนาะไปหาเห็ดกูเหมือนน้ำหนักลดมาอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งจ้ะพรวดพลาดกลับขึ้นมาอีกละ กินอย่างเดียว อายน่ะเป็นคนที่อ้วนง่ายอยู่แล้วจ้ะ นิดๆเดียวๆก็นิดๆหน่อยๆก็อ้วนอืมบ่ออกกำลังกายบัดนี้บ่ยาก ตัวใหญ่ๆผู้ใดอยากกินมาเด้อมานั่งข้างๆกันนี่ อือหือ เป็นคนที่กินเร็วเฮ็ดหยังเร็วๆจ้ะ ถ้าฝนตกแบบตลอดวันนี้พ่อใหญ่บอกว่าฉันจะพาเธอไปอิตาลีได้บอกว่า แป๊บหนึ่งท้อจักสิบมื้อแน่ เห็ดอยู่นี่ถ้ามันออกออกหลายเดี๋ยวจะเห็ดแชมปิญองนี่เต็มเลยตามเดินตามสนามนะหลายแฮง อืม ลมพัดกลางห่ม ลม ตั้งแต่ใหญ่มาไอเห็นพายุแบบแห้งแบบนี้ไอบ่เคยเห็นไอจนตกใจอ่ะจำได้ตอนเด็กน้อยพ่อพ่อพา ลูกพาเมีย ลงมาอยู่ในห้องน้ำ เพราะว่ามันลมแห้งเลยนะ อืม มันคืนหยมหืม ตึงตึงตึง แต่ละคนก็พากันออกไปหมดเหลือแต่เจ้าของบ่รู้หยัง เขาบ่บอกเนาะ ถ้ามันปลิวไปก็ปลิวสองเท่าอะไรบ่เพราะว่าเขาไปหมดแล้วเลยซะ ไอ้ปอน ไปอิตาลีก็บ่ได้ไปหาเห็ดหรอกจ้ะ พาพ่อใหญ่ไปซ่อมเรือ ซื้อขาย อืม อือหือ อาจสิไปเดือนหนึ่งแล้วก็กลับมาจ้ะ ส่วนเรื่องวีซ่าเขาให้เลื่อนได้อีกสามเดือนจ้ะ อายก็เลยเมื่อเดือนมีนาจ้ะ ทุกคนเลยจ้ะ ทุกคนที่มาฝรั่งเศสเนาะ ทุกคนที่มาฝรั่งเศสแล้วบัดนี้ บางคนสิเมื่อธันวานี่เขาก็ให้เลื่อนเป็นมีนา ผู้ใดสิเมื่อพฤศจิกเลื่อนเป็นกุมภาพันธ์นี่เพราะว่าเลื่อนได้สามเดือนนะจ๊ะ อืม เพราะว่าโควิดอะจ้ะ อือหือ อืมแหงเข้าแหงเข้า อือหืออร่อยจริงๆ หอมข้าวคั่วคั่วเอง อยู่บ้านเนาะข้าวคั่วก็บ่เคยคั่วเองซื้อเอาห้าบาทสองบาทสองบาทสมัยก่อนมักพริกก็ซื้อเอาอยู่นี่เฮ็ดเองหมดอือหือค่อยแซ่บอืมฝนตกหลายก็บ่ดีเด้อจ้ะบ่แม่นว่าเห็ดสิออกจ้ะเห็ดมันก็สิเน่าเนาะมันบ่มีแบบโอกาสได้ถูกแบบแดดแบบนี้ตอนสุดท้ายมาเด้ออือหือ อิ่มแล้วจ้ะ อืม สะใจมาก ครับ ไอขอฝากผลิตภัณฑ์ KPP ให้พี่น้อง พิจารณาในได้จ้ะเด้อของแท้ต้องปากจูลูนะจ๊ะ ปากจูลูแบบนี้นะจ๊ะ จะเป็นของแท้เนาะเบิ้งขึ้นหน่อยได้จ้ะ แต่ต้มมานี่กินอิ่มนะคะ ดูเหมือนน้อย ต้มมาอิ่มอันนี้สี่ห่อร้อยเนาะสี่ห่อหนึ่งร้อยขนมจีน แห้งสี่ห่อหนึ่งร้อยบาท น้ำนัว สามห่อร้อยจ้ะ มีน้ำกะปิน้ำปลาร้าจ้ะ แซ่บลืมผัว ครีมพร้อมใส่ดีแห้ง ไปกันเด้อจ้ะเด้ออิ่มแล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย